โอ้โหไม้สวยๆของน้าเล็กวันนี้นะ ก็คือปีกผีเสื้อหรือว่าผีเสื้อราตรีฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ ปลูกง่ายฮะน่ารักน่ารัก และสวยงามด้วย ก็มีหลากหลายสีสันฮะแต่น้าเล็กมีแค่ อันเดียวฮะก็คือสีม่วงนี่แหละ แค่นี้ก็สวยสุดๆแล้วครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้ก่อนไปทำงานก็ ชมไม้ประดับสวยๆของน้าเล็กนะที่ชื่อว่า ปีกผีเสื้อหรือว่าผีเสื้อราตรี พอลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นลักษณะสามเหลี่ยมเหมือนปีกผีเสื้อ กลางวันก็จะ บานอย่างเงี้ยนะ กลางคืนอาจจะมีหุบๆบ้างนะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าเหมือนล้มลุกอ่ะมีก้านใบยาวนะ ก้านใบเขาจะยาวแล้วก็จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ปลูกง่ายฮะโดยใช้หัวหรือบางทีอาจจะโดยการชำใบนะเดี๋ยวมีโอกาสดีๆนะเล็กจะชำใบให้ดูนะ เนี่ยฮะใบเขาสวยงามฮะนี่ ก้านเขาก็จะยาวเกือบฟุตเลยแหละนะถ้ายิ่งสมบูรณ์ก็ยิ่งยาว ก็ชอบดินร่วนปนทรายนะ ก็หรือว่าไอ้พวกผสมกาบมะพร้าวสับเนี่ยปลูกเหมือนดินทั่วไปฮะนะใบก้ามปูเนี่ยแหละนะ บรรยากาศชื้นๆนะแต่ไม่แฉะเกินไปฮะเดี๋ยวจะเน่า ชอบลม โกรกฮะลมโปร่งๆนะ ไม่ชอบอับชื้นถ้าอับชื้นมีโอกาสที่จะ เน่าได้ง่ายนะ เนี่ยมองมุมไหนก็สวยงามนะ แบบเรา ถ้าจะเอาไปประดับนะปลูกตามริมระเบียงอะไรเนี่ยโอ้โหได้ลมโกรกสักนิดนึงเนี่ย สวยงามเลยทีเดียวฮะ ใครชอบไม้ประดับแบบนี้ก็เนี่ยลองหาดูนะ มีหลากหลายสีสันฮะ ดอกเขาจะเป็นดอกสีชมพูมีอยู่5กลีบ นาเล็กก็เคยถ่ายให้ชมแล้วแหละนะดอกก็ สวยงามฮะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ก็เก็บมาฝากกันฮะเผื่อใครอยากจะหาไปเลี้ยงบ้างนะ เป็นไงฮะสวยงามไหมฮะ เห็นแล้วสดชื่นฮะนะ ยิ่งลมพัดไหวๆเนี่ย ยิ่งดูดีเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ